ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะจะพาไปศึกษาธรรมชาตินะคะรวมไปถึงพันไม้กันที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายจังหวัดตรังนะคะถือว่าเป็นป่าไม้แห่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังและที่พี่เจี๊ยบบอกเอาไว้ที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ที่มีสะพานศึกษาเรือนยอดไม้นะคะจะสวยงามขนาดไหนวันนี้น้องฝ้ายพาไปเก็บบรรยากาศมาให้ติดตามกันค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงนิเวศศึกษาธรรมชาติและพันไม้กันที่สวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะซึ่งป่าแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นป่าใหญ่กลางเมืองพื้นที่ 2,600 ไร่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าทุ่งค่ายนะคะก็มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นที่ตั้งของสะพานศึกษาเรือนยอดไม้แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยด้วยค่ะ ภายในสวนพฤกษศาสตร์นะคะก็จะมีความร่มรื่นของต้นไม้เล็กใหญ่มีการจัดสรรเป็นสัดส่วนให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมตามเส้นทางระยะทางกว่า 3 กิโลเมตรซึ่งแต่ละเส้นทางนะคะก็จะมีป้ายบอกทางและป้ายรายละเอียดของพืชชนิดต่างๆ
ค่ะจุดแรกที่เรามาเห็นตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะจุดนี้ก็คือเป็นจุดแสดงเกี่ยวกับปาล์มเจ้าเมืองตรังนะคะ ซึ่งปาล์มตัวนี้ค่ะเป็นปาล์มที่มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดตรังก็คือที่มีชื่อว่าเจ้าเมืองตรังก็คือเกิดจากเมื่อสมัยก่อนนะคะเจ้าผู้ครองนครจังหวัดตรังก็คือพระยารัศดานุประดิษฐ์นะคะท่านนำปาล์มตัวนี้ค่ะไปประกวดที่กรุงปีนังแล้วได้รับรางวัลชนะเลิศแต่เนื่องจากว่ามันเป็นปาล์มที่เกิดใหม่ยังไม่มีชื่อเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นเกียรติประวัติแก่เจ้าเมืองตรังว่าเป็นปาล์มเจ้าเมืองตรังค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะระหว่างทางเดินก็ยังมีสวนกล้วยไม้สวนพืชทนแล้งสวนเฟิร์นและพืชอื่นๆให้เราได้ศึกษาแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูแล้งพืชบางชนิดก็เริ่มร่วงโรยบางชนิดยังสามารถมองเห็นดอกอยู่อย่างเช่นดอกเข็มป่าก็มีทั้งสีขาวและสีม่วงคล้ายๆกับดอกเข็มที่เรารู้จักกันดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะฝ้ายก็มาอยู่บริเวณของจุดไฮไลท์ที่สำคัญแล้วนะคะซึ่งที่นี่ค่ะก็จะเป็นสะพานศึกษาธรรมชาติเรือนยอดไม้นะคะซึ่งระหว่างทางนะคะก็จะมีสะพานนะคะแล้วก็รวมไปถึงหอคอยนะคะซึ่งมีทั้งหมด6หอคอยด้วยกันค่ะและแต่ละหอคอยนะคะก็จะมีความสูงที่แตกต่างกันดังนั้นเวลาที่นักท่องเที่ยวมานะคะก็จะได้สนุกสนานกับการปีนหอคอยค่ะ
สะพานสร้างขึ้นเพื่องานศึกษาวิจัยเป็นหลัก แต่ว่าพอนานๆไปเนี่ยปัจจุบันนี้งานวิจัยเราก็ยังมีอยู่ แต่ว่าจะเน้นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปโดยปริยายค่ะ เนื่องจากว่าความงามของธรรมชาติระบบนิเวศ แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์เยอะค่ะนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาก็เลยสนใจมาท่องเที่ยว
สะพานศึกษาเรือนยอดไม้นี้นะคะก็มีทั้งหมด 6 หอคอย ยาว 175 เมตร และสูง 10-18 เมตร สามารถรองรับน้ำหนักได้ 200 กิโลกรัมต่อตารางเมตร โดยหอคอยที่สูงที่สุดนะคะก็จะสามารถมองเห็นพื้นที่ของป่าสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญค่ะ เราก็จะได้เห็นต้นตะเคียนทองที่สูงที่สุดด้วย นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ เรียกว่าเต็มอิ่มกันไปเลยทีเดียวนะคะกับการเดินศึกษาธรรมชาติและพักผ่อนหย่อนใจ ดังนั้นใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว ก็อย่าลืมมาแวะพักผ่อนได้ที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายจังหวัดตรังค่ะ